หลังจากที่สหรัฐอเมริกากลุ่มนาโต้พ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลาง จนเป็นที่มาของสงครามพลังงานเปิดกันเต็มๆกลุ่มตะวันออกกลาง เร่งลดกำลังการผลิตส่งผลทำให้ราคาน้ำมันปั่นป่วนพุ่งสูงขึ้นสหรัฐอเมริกาก็ไปขอ ให้ฝั่ง นะครับที่ตุนน้ำมันอยู่โดยเฉพาะฝั่งเอเชียนะครับเทขายน้ำมันเพื่อให้น้ำมันนั้นมีราคาต่ำลงขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็จะมีการประชุม Summit Democracy นะครับซึ่งเป็น summit ประชาธิปไตยจากการประชุม summit ประชาธิปไตยที่จัดขึ้นมาเนี่ยก็มีเป้าหมายที่จะเล่นงานฝั่งคอมมิวนิสต์เป็นสำคัญซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบประเทศในขณะที่ประเทศไหนที่ยังไม่เข้าร่วมสหรัฐอเมริกาก็ใช้วิธีการกดดันนะทุกวิธีทางโดยใช้องค์การเอกชน องค์กรเอกชนและนักการทูตจาก ยู เอ็น เข้าทำการกดดันทุกวิถีทางเพื่อให้ประเทศเหล่านั้นเข้าร่วมกับฝั่งตะวันตกนะเพื่อบีบให้เล่นงานรัสเซียจีนและกลุ่มตะวันออกกลาง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นประเด็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ต้องยอมรับนะครับเรื่องของโอไมครอนเรื่องสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับมหาอำนาจนะครับและรวมถึงเรื่องของราคาน้ำมันยังคงเป็นประเด็นหลักๆที่น่าจับตามอง เริ่มต้นนะครับในเชิงปรากฏการณ์องค์การอนามัยโลกก็ไม่เห็นด้วยมาตรการปิดพรมแดนสกัดโควิดโอมิครอนนะครับแต่แนะกลุ่มอ่อนแอนะครับเลี่ยงเดินทาง องค์การอนามัยโลกนะครับระบุว่ามาตรการห้ามการเดินทางครอบคลุมนั้นจะไม่ช่วยหยุดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตัวกลายพันธุ์โอมิครอน แต่กลุ่มบุคคลที่อ่อนแอต่อโควิด สิบเก้า ในนั้นรวมถึงคนชราอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ควรเลื่อนการเดินทางไปยังต่างประเทศ ในขณะที่หลักฐานใหม่ตอนนี้ก็ชี้ชัดเจนฮะโอมิครอนอยู่ในยุโรปตะวันตกก่อนจะ พบเคสแรกในแอฟริกานะครับเจ้าที่เนเธอร์แลนด์ได้มีการแถลงว่าพวกเขาพบเคสผู้ติดเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอนโควิด สิบเก้า ย้อนกลับไปนานสุด สิบเอ็ด วันบ่งชี้ว่ามันเป็นการแพร่ระบาดเชื้อในยุโรปตะวันตกอยู่ก่อนที่จะพบเคสผู้ติดเชื้อรายแรกในแถบพื้นที่ตอนใต้ของแอฟริกา สถาบันสุขภาพนะครับแห่งชาติของเนเธอร์แลนด์ระบุว่าพวกเขาพบเชื้อโอมิครอนในตัวอย่างย้อนกลับไประหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะพบเคสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในหมู่ผู้โดยสารในแอฟริกาใต้ที่เขารับการตรวจเชื้อสนามบิน สคริปต์นะครับโพลของเมืองอัมสเตอร์ดัมนะนั่นก็ชัดเจนนะหมายความว่ามาในฝั่งยุโรปก่อนนะครับในขณะที่เชื้อ วัคซีนเอสตราเซเนการับมือของโอมิครอนได้นะครับ อี ยู เผยพบแล้ว สี่สิบสี่ เคสนะครับทั้งหมดอาการเล็กๆน้อยๆ มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับผู้ร่วมพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า กับเอสตราเซเนกายืนยันว่าไม่พบหลักฐานว่าวัคซีนปัจจุบันจะล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในการป้องกันตัวกลายพันธุ์โอมิครอนนะครับในขณะที่สหภาพยุโรปนะฮะระบุพบเคสผู้ติดเชื้อตัวใหม่ฮะที่ใน อี ยู แล้วอย่างน้อย สี่สิบสี่ รายแต่ทั้งหมดไม่แสดงอาการหรือป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นฮะในขณะที่พบ แพทย์ อิสราเอลสองคนฮะปรากฏว่าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นแล้วยังติดเชื้อ โอมิครอน ตัวกลายพันธุ์โควิด สิบเก้า โอมิครอนถูกพบในแพทย์ชาวอิสราเอลสองคนที่ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ซึ่งเป็นเข็มกระตุ้นแล้วนะครับหนึ่งในนั้นเพิ่งกลับจากการประชุมในกรุงลอนดอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจากการเปิดเผยของโฆษกศูนย์การแพทย์ ซีบาในกรุงเทลอาวีฟนะครับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งระบุว่าแพทย์ทั้งสองคนได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามของไฟเซอร์ไบออนเทคและจนถึงขณะนี้แสดงอาการแค่เล็กน้อยพร้อมระบุมีความเป็นไปได้ที่แพทย์คนนี้นะแสดงแพทย์คนที่เพิ่งกลับจากสหราชอาณาจักรจะไปแพร่เชื้อสู่แพทย์อีกคนหนึ่งอีกปรากฏการณ์ที่สำคัญนะหนุ่มไต้หวัน นะครับ บ้านใกล้โรงพยาบาลโทรเรียกรถฉุกเฉินถึงสามสิบเก้าครั้งในหนึ่งปีเพราะขี้เกียจเดินกลับบ้าน นะครับ คนทุกชาติพูดภาษารู้กันดีว่านะครับรถพยาบาลก็ต่อเมื่อมีเหตุฉุกเฉินจริงๆแต่ชาวไต้หวันคนหนึ่งเรียกรถพยาบาลถึงสามสิบเก้าครั้งในเวลาหนึ่งปีทั้งที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรหลายคนสงสัยว่าทำไมคำตอบคือเขา <coughs> เรียกรถพยาบาลนะฮะเพื่อให้เป็นแท็กซี่ฟรีเว็บไซต์ India Times รายงานว่าชายคนนี้พักอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะ และไม่อยากเดินหิ้วของจากซูเปอร์มาร์เก็ตกลับบ้าน ดังนั้นเพื่อจะได้ไม่ต้องเดินให้เมื่อยเขาก็เลยเรียกรถฉุกเฉินให้มารับและ รถพาเขาไปรถไปส่งยังโรงพยาบาลเขาก็ค่อยเดินทางกลับมาที่บ้านซึ่งอยู่ติดกับโรงพยาบาลนั่นเองข้อมูลนี้น่าอึ้งไปมากกว่านั้นคือระยะทางห่างจากซุปเปอร์มาร์เก็ตไปบ้านเขาเพียงสองร้อยเมตรหลังจาก ที่หลอกนะครับนั่งรถพยาบาลฟรีมาหลายสิบครั้งในที่สุดทางโรงพยาบาลก็จับข้อสังเกตได้ว่าชายคนนี้เรียกรถพยาบาลแค่กลับ ไม่เคยเข้าไปให้หมอตรวจเลยจึง แจ้งตำรวจให้ช่วยทำการตรวจสอบนะตำรวจได้เรียก ให้เขาหยุดพฤติกรรมดังกล่าวเสียไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษตามกฎหมายนะฮะทั้งนี้การเรียกรถพยาบาลในไต้หวันมีเหตุฉุกเฉินไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะเป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน ในขณะที่ชุด <coughs> มัมมี่พิศวงควงเอามีด ปิดปากและร่างถูกพันธนาการด้วยเชือก ร่างมัมมี่ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นชายหรือหญิงถูกพบที่แหล่งโบราณคดีคาจามาริกาห่างจากกรุงมะนิลาเมืองหลวงของเปรูราวประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ทีมงานเปิดเผยว่ามัมมี่ตนนี้อาศัยย้อนเวลาไปถึง แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีและอยู่ในยุคก่อนจักรวรรดิอินคาที่ ก่อสร้างตัวระหว่างทางระหว่างชายฝั่งเปรูกับเทือกเขาต่างๆนะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาเหตุการณ์ยิงกันอีกเกิดเกิดขึ้นอีกเด็กวัยสิบห้าชักปืนกราดยิงในโรงเรียนมัธยมในมิชิแกนเพื่อนนักเรียนเสียชีวิตไปสามได้รับบาดเจ็บเพียบเลยทีเดียว นักเรียนวัยสิบห้าปีก่อเหตุชักปืนยิงกราด เพื่อนนักเรียนจำนวนสามศพได้รับบาดเจ็บแปดคนที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในเมืองมิชิแกน เมื่อวันอังคารที่สามสิบพฤศจิกายน ก่อนถูกตำรวจจับกุมไว้ได้ทันควันนะสำนักงาน ผู้ปกครองมณฑลโอ๊กแลนด์ระบุว่าหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นครูส่วนหนึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนออกฟอร์ด ไฮสคูลนะครับในเมืองออกฟอร์ดรัฐมิชิแกนซึ่งอยู่ห่างจากดีทรอยต์ไปทางเหนือประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรผู้รับบาดเจ็บสองคนอยู่ระหว่างการผ่าตัดส่วนที่เหลืออีกหกคนยังคงอาการคงที่ สลับผู้เสียชีวิตสามรายเป็นนักเรียนชายอายุสิบหกปีและนักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดปีกับสิบสี่ปีเจ้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุเหตุจูงใจที่เกิดขึ้น ไมเคิล แม็กเคปนะครับรองผู้ปกครองนะครับ เทศมณฑลแถลงเบื้องต้นว่าผู้ต้องสงสัยเป็นนักเรียนชั้นเกรดสิบนะครับเหตุก่อเหตุเพียงคนเดียวและยอมให้เจ้าที่ทำการจับกุมโดยปราศจากการขัดขืนหลังจากนั้นก็ ลั่นกระสุนออกไปทั้งหมดอยู่ สิบห้าถึงยี่สิบ นัดเหตุการณ์ทั้งหมดกินเวลาแค่ห้านาทีนะฮะแม็กเคประบุแบบนั้นล่าสุดผู้ต้องสงสัยยังไม่ยอมให้ข้อมูลใดๆกับตำรวจนะฮะได้เรียกร้องสิทธิ์ในการเข้าถึงทนายหลังจากพ่อแม่ของเขาแนะนำว่าไม่ต้องการใดๆไม่ต้องการใดๆกับเจ้าหน้าที่จากคลิปที่มีการโพสต์บน TikTok ฮะ จะเห็นว่านักเรียนกลุ่มหนึ่งหลบรวมกันอยู่ในห้องเรียนและมีชายที่อยู่ด้านนอกนะครับตะโกนบอกว่าเป็นเจ้าที่สำนักงานผู้ปกครองมณฑลนะครับและขอให้เปิดประตูเนื่องจากสถานการณ์ปลอดภัยออกมาได้แล้วแต่นักเรียนบางคนยังไม่มั่นใจตะโกนออกไปว่าเราไม่เสี่ยงหรอก นะครับในขณะที่เกาหลีใต้โควิด สิบเก้า ติดทะลุ ห้าพัน รายนะครับครั้งแรกป่วยหนักสุดนะครับทุบสถิติสั่งรัฐเบรกคลายล็อก ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในใต้เกาหลีใต้นะฮะทะลุหลัก ห้าพัน เป็นครั้งแรกขณะที่รัฐบาลนะครับโซลตัดสินใจชะลอแผนการคลายล็อกหลังผู้ป่วยอาการหนักสะสมพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ สำนักงานควบคุมโรคติดต่อแห่งเกาหลีใต้รายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่แดนโสมขาวมีผู้ป่วยเกิน ห้าพัน คนต่อวันทำให้จำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสมขยับขึ้นเป็น สี่แสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ สี่แสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ คนฮะเสียชีวิตอยู่ทั้งหมด สามพันหกร้อยห้าสิบแปด คนเลยทีเดียว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งองค์การสิทธิ นะครับเผยกลุ่มตาลิบันทำการประหารชีวิตเจ้าที่อัฟกันหลายสิบคนแม้ยอมจำนนแล้ว Human Rights Watch องค์กรของฝั่งของตะวันตกนะครับเผยแพร่เอกสาร กล่าวหากลุ่มตาลิบันนะครับว่าประหารอดีตเจ้าที่ความมั่นคงของอัฟกานิสถานไปหลายสิบคนเมื่อช่วงปลายฤดูร้อนที่ผ่านมาแม้คนเหล่านั้นจะยอมจำนนหรือถูกปลดอาวุธแล้วก็ตาม นะครับสำนักงาน Human Rights Watch นะครับได้เผยกับรายละเอียดเรื่องการ ประหารชีวิตและการบังคับสูญหายที่กลุ่มตาลิบันกระทำต่อสมาชิกบังคับความมั่นคงในอัฟกานิสถานจำนวน สี่สิบเจ็ด คนซึ่งมีตำรวจทหารนะครับเจ้าที่ข่าวกรองและกลุ่มติดอาวุธโดยคนกลุ่มนี้ยอมแพ้หรือถูกนักรบตาลิบันจับกุมได้ระหว่าง สิบห้า สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา Human Rights Watch นะครับอ้างว่าข้อมูลจากการ สัมภาษณ์แหล่งข่าวทั้งหมด หกสิบเจ็ด ครั้งนะครับโดย สี่สิบ ครั้งเป็นการพูดคุยแบบตัวต่อตัวกับพยานผู้เห็นเหตุการณ์ญาติหรือเพื่อนของเหยื่อรวมไปถึงนักรบตาลีบันเอง นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาใช้หลักวิธีถอยทางยุทธศาสตร์และก็รุกทางยุทธวิธี นะครับเพื่อกดดันแล้วก็บอยคอตคว่ำบาตรกลุ่มตาลีบันนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้สงครามตะวันออกกลางโดยใช้องค์กรเอกชนเป็นเครื่องมือ ในขณะที่ญี่ปุ่น เริ่มต้นแจกเข็มกระตุ้นนะครับเป็นครั้งแรกเจ้าที่การแพทย์ระหว่างพบโควิด สิบเก้า โอมิครอนเกิดขึ้นเป็นรายที่สอง เอ พี รอยเตอร์รายงานว่าญี่ปุ่นฮะเริ่มต้นแจกวัคซีนโควิด สิบเก้า กระตุ้นให้เจ้าที่ทางการแพทย์ท่ามกลางการวิตกเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า โอมิครอน ซึ่งในวันเดียวกันนี้ญี่ปุ่นพบเคสติดเชื้อโควิด สิบเก้า โอมิครอนเกิดขึ้น นะครับในประเทศเป็นรายที่สองเป็นที่เรียบร้อยอีกประเด็นที่น่าสนใจเรื่องราวของสภาวะเศรษฐกิจนะ น้ำมันระส่ำระสายสภาวะเศรษฐกิจวุ่นวายพอสมควรราคาน้ำมันดิ่งสามดอลลาร์สหรัฐนะดาวโจนส์ร่วงหกร้อยห้าสิบจุด นะครับกังวลวัคซีน ปัจจุบันรับมือตัวกลายพันธุ์โอมิครอนไม่อยู่นะครับราคาน้ำมันดิ่งลงเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ขอให้ประเทศต่างๆเทน้ำมันสำรองออกมานะครับหลัง ซี อี โอ นะครับโมเดอร์นาเตือนวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่มีอยู่ตอนนี้อาจรับมือสายพันธุ์โอมิครอนได้น้อยกว่าเดลต้าคำกล่าวนี้นอกจากจะก่อความกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์พลังงานแล้วยังทำให้วอลล์สตรีทระส่ำระสายขณะที่ทองคำปิดลบ พอสมควร ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้นะครับสายพันธุ์โอมิครอนก็คงชัดเจนฮะไม่ได้เจอที่ฝั่งของแอฟริกา นะครับแต่ปรากฏว่ามาเจอฝั่งยุโรปก่อน นะครับการเจอฝั่งยุโรปครั้งนี้คงสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ นะครับยังคงไม่สามารถควบคุมได้แต่อย่างไรก็ตามมีคำเตือนจากองค์การอนามัยโลกว่าโอมิครอนเนี่ยนะฮะสำหรับผู้เสี่ยงอายุ หกสิบ ปีก็เลี่ยงที่จะต้องไม่เกิดการเดินทางนะครับส่วนหลักฐานใหม่ที่เกิดขึ้นทางฝั่งยุโรปตะวันตก นะครับโดยเฉพาะฝั่งเนเธอร์แลนด์คงเป็นเครื่องยืนยันชัดเจนนะฮะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้และที่สำคัญคือเจอแหล่งที่มาของมันมาจากไหนแน่ๆนะครับในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจเดี๋ยวมาว่ากัน เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเหตุการณ์ในอัฟกานิสถาน นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกากลุ่มนาโต้พ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลาง จนเป็นที่มาของสงครามพลังงานเปิดกันเต็มๆกลุ่มตะวันออกกลาง เร่ง ลดกำลังการผลิตส่งผลทำให้ราคาน้ำมันปั่นป่วนพุ่งสูงขึ้นสหรัฐอเมริกาก็ไปขอให้ฝั่ง นะครับที่ตุนน้ำมันอยู่โดยเฉพาะฝั่งเอเชียนะครับเทขายน้ำมันเพื่อให้น้ำมันนั้นมีราคาต่ำลงขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็จะมีการประชุม Summit Democracy นะครับซึ่งเป็น summit ประชาธิปไตยจากการประชุม summit ประชาธิปไตยที่จัดขึ้นมาเนี่ยก็มีเป้าหมายที่จะเล่นงานฝั่งคอมมิวนิสต์เป็นสำคัญซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบประเทศในขณะที่ประเทศไหนที่ยังไม่เข้าร่วมสหรัฐอเมริกาก็ใช้วิธีการกดดันนะทุกวิธีทางโดยใช้องค์การเอกชน องค์กรเอกชนและนักการทูตจาก ยู เอ็น เข้าทำการกดดันทุกวิถีทางเพื่อให้ประเทศเหล่านั้นเข้าร่วมกับฝั่งตะวันตกนะเพื่อบีบให้เล่นงานรัสเซียจีนและกลุ่มตะวันออกกลางนั่นหมายความว่าสถานการณ์ตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะหนักขึ้นหลังจากวันที่สี่ ธันวาคมและวันที่เก้าธันวาคมนั่นมีโอกาสที่จะเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นและเหตุการณ์ต่างๆอีกห้าประการเกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเห็นนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต่แห่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกายพันเสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต่แห่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน